สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ มาซื้อของร้านเจ๊น้อย ซุมอยู่หั้นมักหลาย แซ่บหลายว่าซั้น
ทูเข้ม นี่ปลาทูเข้มตัวละเศร้า
มื้อเช้านี้ไปร้านเจ๊น้อยค่ะ ไปร้านเจ๊น้อยว่าสิไปซื้อความในใจน่ะ ว่าสิไปซื้อผักกาดจักสองมัด แล้วก็ซื้อปลาทูมาป่น บาดนี้ไปนี่ ไปนี่ไปเห็นของหลายของสดหลายอยากได้นั่นอยากได้นี่อันนั้นอันนี้ก็อยากได้ สรุปหมดเงินน่าสิประมาณสามร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวสิมาเอาให้เบิ่งว่าได้หยังแหน่สามร้อยบาทเด้อ สามร้อยบาทแม่นบ่ นี่ซื้อปลาทูมาสองเข่งค่ะว่าสิทอดนำ เข่งละยี่สิบห้าหรือสามสิบว่าประมาณนี้ล่ะค่ะ น่าจะยี่สิบห้าหรือสามสิบซื้อมาสองเข่ง อันหนึ่งสิทอด อันหนึ่งสิไว้ถ้าป่น แล้วก็ไปเห็นหมกหน่อไม้ หมกหน่อไม้ยี่สิบบาท ซื้อดูอยู่ค่ะแซ่บ หมกหน่อไม้ยี่สิบบาท โอเคอยู่เดะค่ะ พอซื้ออยู่ ซื้อไปกินอยู่หม้องเฮ็ดงานหลายเทื่ออยู่ หมู่ก็ว่าแซ่บ ถั่ว อันนี้ก็ถั่วของไทบ้านค่ะ แต่ว่าบ่แม่นของไทบ้านตาเดียวดอกของ อันนี้น่าสิของไทบ้านหนองหญ้าลังกาข้างข้างค่ะ สิบบาท ไว้ท่าตำ มะเขือเทศ ขอซื้อเลาสิบบาท มื้อนี้สุกอยู่ค่ะมะเขือเทศ เพิ่นว่าแถมให้หน่วยหนึ่งว่าซั้น ตัวน้อยว่า แตงยี่สิบบาท อันนี้ก็เพิ่งไทบ้านเพิ่งเอามาส่งใหม่ใหม่ บ้านหนองกาค่ะ ข้างข้างหมู่บ้านข้างข้าง ยี่สิบบาท นี่คือเงินสามร้อยเด้อ สิไล่สู่ฟัง อันนี้ก็ทกลอกมากินค่ะ ลูกก็มากิน พอดีลูกอยู่เที่ยวก่อนสามหน่วยยี่สิบ เที่ยวนี้ เที่ยวนี้สี่หน่วย แต่ว่าก็ยี่สิบบาทคือเก่า ส่วนใหญ่ของร้านเจ๊น้อยสิเป็นสิบกับยี่สิบค่ะ กระทกโลกยี่สิบซื้อมากินเที่ยวก่อนน่ะแซ่บอยู่ มะเขือสิบบาท เอ้ย ไม่ใช่ มะเขือยี่สิบบาท อันนี้ก็ของไทบ้านหนองหญ้าลังกาคือกันค่ะมาส่ง ซื้อเครื่องในไก่ เห็นเครื่องในไก่ก็เลยซื้อมาไว้ อันนี้ห้าสิบบาท ว่าห่าเทื่ออยากหมก เฮ็ดเป็นบ่บุ อันนี้ห้าสิบบาทนะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ผักชี ผักชีลาว ของบ้านดอนกลางค่ะ หมู่บ้านข้างๆ อีกฝั่งทางหนึ่ง <laughs> ทางพู้นทางหนอง มัดละสิบบาท นี่สดสดงามบ่ค่ะ มัดละสิบบาท ว่าสิเอามาใส่อั่นหมกเครื่องในไก่นั่นล่ะ จักสิได้หมกบ่บุ อันนี้ก็หอม มีแบบหอมป้อม กับหอมอิหยังนี่ หอมแบ่ง หอมบั่ว อันนี้ก็มัดละสิบบาท แล้วก็มานี่ค่ะ ผักกาด อันนี้ก็มัดละสิบ ผักกาด อันนี้ก็มัดละสิบบาท สิบบาทสิบบาท อันนี้ก็มัดละสิบบาทเนาะ แล้วก็อันนี้ กล้วยน้ำว้าหน่วยใหญ่ใหญ่ค่ะ อันนี้ของป้าพรดอก ของป้าพรแต่ว่าป้าพรไปนั่งขายอยู่ร้านเจน้อย ก็เลยเหลือหวีเดียวนี่ก็เลยอุดหนุนป้าพรให้มันหมดแล้วก็หน่วยใหญ่พร้อมเป็นตาแซ่บลูกมักกินค่ะน้องพี่มักกิน และนี่ก็คือของที่ได้จากงบประมาณสามร้อยบาทคุ้มบ่คะ คุ้มอยู่เด้เนาะโอเคอยู่เด้ ชีวิตบ้านบ้าน